คุณชนกพรบอกว่าเป็นแพนิคระหว่างตั้งครรภ์ถ้าทานยาต่อเนื่องจะส่งผลเสียต่อเด็กในครรภ์ไหมคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราแจ้งคุณหมอนะคะที่ดูแลว่าเราตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมียาสำหรับคนไข้ที่ ตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทานได้นะคะ ถ้า ไม่ทานแล้วมีปัญหากับชีวิตมากอย่างเช่น ไม่ออกออกจากบ้านไม่ได้กังวลนะคะ ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยหมอแนะนำให้ทานเพราะว่ามันจะมีผลกับช่วงคลอดนะคะถ้าถ้าเรากลัวเนี่ยช่วงคลอดเนี่ยโห เราอาจจะ ไม่สามารถ control ตัวเองได้เลยอะนะคะ เพราะว่าหมอเองเนี่ยไม่ได้เป็นแพนิคเนาะแต่ว่าหมอผ่าคลอดเนี่ยหมอยัง ยังกลัวมากๆเลยอะนะคะขนาดหมอผ่าคนอื่นมาเป็นพันๆหลายๆพันคนนะพอโดนผ่าเองอะหมอก็กลัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ทานค่ะนะเพราะว่า ยาเนี่ยมันสามารถปรับได้นะคะ